เฮ้ย แม่โทรมาทำไงเนี่ย ปิดเครื่องทำไม
เพิ่งได้รู้ ความรักงอกเงยสวยงามอย่างไร มันเอ่อล้น ไปทั้งใจ ผลิดอกสวยการชูกิ่งฉัน รอวันงดงามขึ้นไป เมื่อแสงส่องกระทบใบในวันแย้มบาน
โหย
แต่เธอนั้นเด็ดไปเชยชมเสียก่อน
มืดจัง
ปล่อยใจไม่อดทนรอไว้ ดอกไม้ไม่ทันจะบานดอกหวานไม่ทันส่งกลิ่นหอมไกล
เราจะอยู่กันยังไงเนี่ย
ยังไม่พร้อมจึงร่วงโรยไป ก่อนวันที่ดี
เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ
นาโนนิจิกลับมายัง
ยังไม่เห็นเลยอะค่ะพี่นาฏแต่พี่นาฏบอกว่าจะไปรับน้องนิจิไม่ใช่เหรอคะ
กว่าจะรู้โลกความเป็นจริงไม่สวยงามเท่าไร
พี่ก็ไปแล้วนะแล้วพี่ก็รออยู่ต้องนานน่ะทีแรกพี่นึกว่าพี่ไปช้าแล้วนิจิจะกลับมาก่อนไง
กว่าจะรู้ก็สาย
เฮ้ย งั้นพี่นาฏลองโทรเข้ามือถือหรือยังคะ
โทรแล้วแต่ว่าไม่มีคนรับพอโทรไปอีกทีก็เหมือนกับไม่มีสัญญาณซะอย่างนั้น
เปลี่ยนค่ำคืนที่สุขสมเป็นค่ำคืนที่เหน็บหนาว
โอ้โหนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะแสดงว่าต้องปิดเครื่องหนีแน่ๆเลยอะ
เปลี่ยนชีวิตไป เส้นทางให้เดินต่อไป
นี่ แล้วอยู่ๆนิจิเขาจะปิดเครื่องหนีแม่ทำไม
คงไม่เหมือนเดิ
หน่อยนี่ก็พูดไปเรื่อย
ม แต่เธอนั้นเด็ดไปเชยชมเสียก่อน ปล่อยใจไม่อดทนรอไว้ ดอกไม้ไม่ทันจะบานดอกหวานไม่ทันส่งกลิ่นหอมไกล ยังไม่พร้อมจึงร่วงโรยไป ก่อนวันที่ควร กว่าจะรู้โลกความเป็นจริงไม่สวยงามเท่าไร กว่าจะรู้ ก็สายไป เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนค่ำคืนที่สุขสมเป็นค่ำคืนที่เหน็บหนาวเปลี่ยนชีวิตไป เส้นทางให้เดินต่อไป คงไม่เหมือนเดิม
อืม
เสียดาย
พี่พงศ์ตกลงพี่จะ
ที่ไม่คอย
ปล่อยหมดเลยเหรอฮะของพี่เนี่ย
<laughs> ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมอ่ะรกบ้าน
อ๋อ ล็อกบ้านนะพี่ แล้วพี่คิดไงฮะคิดรูปเท่าไหร่หรือว่าจะคิดเหมารวมเลย
อืม พี่ไม่รู้ว่ามันจะประมาณเท่าไหร่อ่ะนะ เราอยู่ในวงการเนี่ย ช่วยดูตัวเลขให้พี่หน่อยแล้วกัน อย่าให้มันน้อยเกินไป เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
โอ้โหพี่ ถ้าพี่รีบเนี่ย ผมเกรงว่างานพี่เนี่ยอาจจะโดนกดราคานะพี่นะ
กดราคาเหรอ เอออย่างนี้นะ เท่าไหร่พี่ก็เอา อืมพี่ร้อนเงินอ่ะ
โอเคพี่ผมช่วยพี่เต็มที่แล้วกัน นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอา เด็กมาขนเอารถมาขนเลยนะ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรพี่
โอ๊ยโทษค่ะ คุณพงษ์ในพีกลับมาหรือยัง
จริงๆป่านนี้เขาน่าจะกลับแล้วนะครับแต่ไม่รู้ไปไหน
ถ้าในพียังไม่กลับมานะฉันจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด
นี่เจ้าพีมันไปก่อเรื่องอะไรอีกเหรอครับ
เดี๋ยวนี้คุณเลี้ยงลูก
จริงค่ะจริงคือ พี่นาฏเนี่ยเขาสงสัยว่าพี่กับนิติจะหายไปด้วยกันนะคะ
พี่บอกว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านเก่าของพี่เหรอ
ใช่ เราเคยอยู่ที่นี่ตอนเด็กๆอ่ะ แต่ก่อน มันยังไม่รกขนาดนี้เลยนะ
แล้วทำไมถึงย้ายออกไปอ่ะ
ก็ โดนไล่ที่อ่ะ เจ้าของเขาอยากทำบ้านจัดสรร ก็เลยต้องย้ายออกไป
แล้วเรามาอยู่แบบเนี้ยไม่มีใครว่าเราเหรอ
ก็ถ้าไม่มีใครรู้ ใครจะมาว่าเรา
ไม่เห็นมีไฟฟ้าเลยอ่ะแล้วตอนคืนเราจะอยู่ยังไงอ่ะ อยู่แบบมืดๆอะเหรอ
อ่ะเอางี้นะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเสบียงกับไฟฉายมาเตรียมไว้ก่อนดีป่ะ
แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวพี่ ให้ฉันไปด้วยได้ไหมอะ
ให้เราไปคนเดียวดีกว่านะ มันเร็วกว่า นิจิไปนั่งพักเถอะมา นั่งพักนะ เราไปไม่นานหรอกเดี๋ยวมานะ
วันนี้เนี่ย ดูไม่ค่อยมีลูกค้าเลยนะคะ
ก็ตั้งแต่ผมอาละวาดวันนั้นแหละครับ ลูกค้าก็หายไปเกือบหมด จะโทษใครได้ครับนอกจากโทษตัวเอง คุณน่าใจเย็นๆนะครับ ผมว่าเจ้าพีมันไม่กล้าพาน้องนิจิหนีหรอกครับ
จนป่านนี้แล้วนี่คุณยังเชื่อมั่นในความดีของตัวลูกชายคุณอยู่อีกเหรอฮะ ลูกชายคุณน่ะพรากผู้เยาว์ แถมยังพาลูกสาวฉันหนีอีกนะเนี่ย
คุณนาถครับ ไอ้เรื่องพรากผู้เยาว์เนี่ย ผมต้องขอความกรุณาคุณนาถนะครับ ถ้าจะเอาผิดเจ้าพีอ่ะ เจ้าพีเป็นคนเสียอนาคต ส่วนผมเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่คุณนาถดูสิครับเนี่ยไอ้รูปพวกนี้เนี่ยรูปพวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย ผมกำลังจะขายออกไปทั้งหมดคงได้เงินมาก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ
อ๋อ จะเอามาชดใช้ค่าเสียหายใช่ไหมฮะ ด้วยรูปบ้าๆพวกนี้เนี่ยเหรอ มันจะขายได้สักกี่ตังค์กันคุณ
มันไม่ใช่ค่าเสียหายนะครับ ผมจะเอาเงินที่ได้เนี่ยมาเป็นทุนให้เจ้าพีมันเลี้ยงลูก แล้วก็ดูแลน้องนิจิ
ก็ฉันบอกคุณแล้วไง ว่าฉันจะเอาเด็กออก
นี่คุณ ไอ้เรื่องเอาเด็กออกเนี่ยนะ ผมรับไม่ได้จริงๆ ถึงแม้ว่าผมจะจนน่ะ แต่ผมไม่ยอมที่จะให้คุณทำอะไรโง่ๆแล้วก็มักง่ายแบบนี้โดยเด็ดขาด
โง่เหรอ คุณว่าฉันโง่ใช่ไหม แล้วคนอย่างคุณเนี่ยทำอะไรได้ฉลาดกว่านี้อีกไหม คุณว่าฉันมักง่าย แล้วคุณคิดว่ามันง่ายนักเหรอต้องเห็นลูกตัวเองทำแท้ง ง่ายนักใช่ไหมที่ต้องเห็นลูกสาวของตัวเองต้องได้รับความเจ็บปวด ไอ้สิ่งที่คุณพูดมา คุณก็แค่กลัวว่าลูกของตัวเองจะต้องติดคุกกลัวว่าลูกของตัวเองจะต้องเสียอนาคตแล้วอนาคตของลูกสาวฉันน่ะคุณมันก็กลัวบาปกลัวกรรมว่าจะตามสนองคุณ คุณไม่เห็นแก่ตัวห่วงแต่ตัวเองห่วงแต่ลูกของคุณอนาคตของลูกสาวฉันนะอนาคตของลูกสาวฉันคุณเคยห่วงไหม
นิจิ นิจิ เฮ้ย นิจิ เป็นอะไรทำไมไปหลบอยู่ตรงนั้น
นาย เมื่อกี้มีตาแก่ๆคนนึงน่ากลัวมากเลยอะแกเดินขึ้นมาบนบ้านอะ ในมือแกมีมีดด้วยนะ แล้วอยู่ๆอะแกก็หายไปอะ ไม่รู้ว่าแกเป็น
ไม่ใช่ผีหรอก คน เป็นคนเฝ้าสวนมากกว่านะ ดีแล้วแหละที่แกไม่เห็นนะ แล้ว หิวยัง
หิวตั้งนานแล้ว
นี่เลยนี่เลย นี่ กินใหญ่เลย ค่อยๆกินสิ เดี๋ยวก็ติดคอหรอก นี่ เฮ้ยนิจิ
นี่ นายซื้อนมมาทำไมเนี่ย
โยนนมทิ้งทำไมอ่ะ โอ้ นิจิ เห็นไหมเนี่ยนมมันหกหมดแล้วอ่ะอุ้ยขวดหนึ่งตั้งหลายบาท
นายก็รู้ว่าฉันแพ้ท้องอ่ะได้กลิ่นนมไม่ได้ ได้กลิ่นแล้วมันจะอ้วกอ่ะ
อ๋อเอ้ยเอ้ยนิจินิจิอย่าอ้วกนะอย่าอ้วกนะคือ มันเสียดายไส้กรอกอ่ะ
เสียดายไส้กรอก นายซื้อนมมาทำไมล่ะ
ก็เราไม่รู้นี่ว่าเธอแพ้นมอ่ะ แล้วคนท้องอ่ะต้องกินนมเยอะๆไม่ใช่หรอ
จะไปรู้เหรอฉันไม่เคยท้องนี่
ถ้าเจ้าพีมันติดต่อกลับมาเนี่ย อิดบอกพ่อด้วยนะ แล้วแอบถามมันว่า ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน นะลูกนะ ขอบใจนะลูก
ตกลงนี้ ยังไม่เจอตัวอีกเหรอ
เจ้าพีเนี่ย มันไปยืมเงินเพื่อน600-700แต่มันไม่ได้บอกนะครับว่ามันเอาไปทำอะไร
โอ้โหนี่ แบบนี้เนี่ยนะฝันธงเลยว่านี่ตามกันไปชัวร์
น้องนิเจียบเป็นเด็กดีจะหนีตามผู้ชายไปได้ยังไง ในพีอาจจะเป็นคนฉุดไปก็ได้ นะคะพี่นาฏ
ผมว่า ถ้าเขาไปด้วยกันจริงๆเนี่ย ก็ยังพอสบายใจได้ว่า เขาทั้งสองคนปลอดภัยดีนะครับ ผมว่าเจ้าพีเนี่ยมันต้องดูแลนิจิเป็นอย่างดีนะครับคุณนาฏ
แต่โลกภายนอกอ่ะมันโหดร้ายนะคุณ ลูกคุณก็เป็นเด็กเรียนอ่ะตัวเองยังเอาไม่รอดเลยอ่ะแล้วยังจะพาลูกฉันออกไปอีก
นี่ ว่าก็ว่าเหอะ ไอ้ชาติเนี่ยไม่เข้าใจเลยจริงๆอะ ปกติเนี่ยเวลาเขาหนีตามกันเนี่ย เขาก็ต้องหนีตามกันไปก่อน จะกลับมาหาพ่อแม่เนี่ยก็ตอบเมื่อท้องอะมาขอขมา แต่อันนี้ท้องก่อนแล้วค่อยหนีตามกันน่ะฉันว่ามันสับสนกับตาลปัตรยังไงไม่รู้อันเนี้ยเธอว่ามายาลิน
นี่ ถ้าอยากจะคิดอะไรเนี่ยนะ ช่วยคิดในใจได้ไหม
ว่าจะรู้โลกความเป็นจริงไม่สวยงามเท่าไร กว่าจะรู้ก็สาย
นี่ โทษทีนะฉันกินไส้กรอกหมดเลยอะ แล้วเดี๋ยวนายจะกินอะไรอะ
นี่ไงเรามีมาม่า
น้ำร้อนก็ไม่มีแล้วนายจะกินยังไง
มียังไงอ่ะก็กินอย่างนั้น ไม่ต้องห่วงเรากินได้ เนี่ย อืม เราต้องขอโทษเธอจริงๆนะเรื่องนมอ่ะ คือเราไม่รู้จริงๆแล้วเรื่องที่โวยวายใส่เธอ คือเราเสียดายของอ่ะ แล้วเงินเราก็มีจำกัดด้วย
นี่ ฉันรู้แล้ว ที่พี่หนีไปเนี่ย เพราะพี่นาจะแจ้งความข้อหาพรากผู้เยาว์อะ คงจะกลัวติดคุกเพราะเป็นข้อหาร้ายแรง
โอ้ยก็ถ้าจะหนีคดีอ่ะก็ควรจะหนีไปคนเดียวสิจะลากน้องนิจิไปด้วยทำไม
ก็เอาไว้เป็นตัวประกันหรือเปล่า
ไม่ธรรมดา นายช่วยหุบปากได้ไหม ยิ่งพูดเนี่ยพี่นาฏเขายิ่งใจเสีย
หรือว่าพี่นาฏเนี่ยขู่จะเอาเด็กออกอะนิจิไม่อยากทำแท้งก็เลยต้องหนีตามกันไปอะนี่
นายธรรมดา หุบปาก
ยุงกัดอ่ะ ร้อนก็ร้อน ลมก็ไม่มีเลย โอ๊ย ปวดหลังเนี่ย ไม่ซื้อยากันยุงมา โอ๊ย โอ๊ย ร้อน
นิจิ
น่ากลัวด้วยบ้าน
มา นอนนี่ดีกว่านะ มา เดี๋ยวค่อยลงนะ นอนนี่ดีกว่า นอนหลับเถอะ ไม่ต้องกลัวอะไร เราจะเฝ้านิจิทั้งคืนเลย
ไม่ใช่ดึกๆอ่ะหนีกลับบ้านคนเดียวเหรอ
เราอุตส่าห์ลำบากด้วยกันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ จะทิ้งได้ไง เราเป็นผู้ชายแบบนั้นเหรอ
แค่ล้อเล่นเองนิจิก็พูดดักไปงั้นแหละ เฮ้ย แล้วเราจะอยู่ในสภาพแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนอะ ไฟก็ไม่มี ห้องน้ำก็ไม่มี เสื้อผ้าก็ไม่มี แถมเงินยังมีอยู่จำกัดด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมกำลังหาทางอยู่ ถึงเราจะขาดแคลนน่ะ แต่เราก็มีกันและกันไม่ใช่เหรอ
แหวะน้ำเน่า ป่านนี้แม่จะเป็นไงบ้างเนาะ คงเป็นห่วงนิจิแย่เลยอะ
กินข้าวกันก่อนดีกว่าครับ
แหมหิวพอดีเลย ครับขยับขยับลิ้น อย่างนี้
กินแล้ว อิ่มแล้วจะได้มีแรงช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหา
ขอบคุณค่ะ
ทานข้าวครับคุณนาถครับ
ฉันไม่กิน ฉันจะไปแจ้งความ
กว่าจะรู้โลกความเป็นจริงไม่สวยง
พี่นา พี่นาคะ
ตามไม่ติดหนักออกไปอุ้ยเร็วๆมันนี่
ามเท่าไร กว่าจะรู้ก็สายไป เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนค่ำคืนที่สุขสมเป็นค่ำคืนที่เหน็บหนาวเปลี่ยนชีวิตไป เส้นทางให้เดินต่อไป คงไม่เหมือนเดิม แต่เธอนั้นเด็ดไปเชยชมเสียก่อน ปล่อยใจไม่อดทนรอไว้ ดอกไม้ไม่ทันจะบานดอกหวานไม่ทันส่งกลิ่นหอมไกล ยังไม่พร้อมจึงร่วงโรยไป ก่อนวันที่ควร กว่าจะรู้โลกความเป็นจริงไม่สวยงามเท่าไร กว่าจะรู้ก็สายไป เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนค่ำคืนที่สุขสมเป็นค่ำคืนที่เหน็บหนาวเปลี่ยนชีวิตไป เส้นทางให้เดินต่อไป คงไม่เหมือนเดิม
หรือว่าพี่เขาจะทิ้งเราไปแล้วจริงๆ
ที่ไม่คอยให้คอยเป็นไป
ไม่อะ เขาสัญญาว่าจะกลับมา ยังไงเขาก็ต้องกลับมา
ไม่บาน
ทำไมไม่หากล้วยที่มันสุกแล้วมาให้ฉัน โง่หรือเปล่าเนี่ย
ผมก็หิวเหมือนกัน อดทนหน่อยไม่ได้เหรอ
แค่ตัดกล้วยแค่เนี้ยยังลำบากยากแค้นแสนสาหัสเลยแล้วนายจะมาดูแลฉันกับลูกได้ยังไง
สัญญาของผู้หญิง เอาแน่เอานอนไม่ได้ สงสัยหนีกลับบ้านไปแล้วนั่นน่ะ
สมเป็นค่ำคืนที่เหน็บหนาวเปลี่ยนชีวิตไป
รออีกนิดนะ เพื่อเขาจะเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจคำมาลำบากเนี่ยนะ